งานวันนี้ครับบอกได้เลยว่ามีประกอบเยอะจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้เรามีไลฟ์แจกคอมด้วยตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆแล้วนะครับที่เราเริ่มถ่ายคลิปนี้ นะครับมันอาจจะเลยเวลาแจกคอมนิดนึงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มันสายหน่อยนะครับเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยพวกงานอัปเกรดงาน service เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็งานส่งงานส่งจะอยู่ตรงนี้ นะครับ งานส่งจะทยอยออกมาจากห้องช่างเรื่อยๆนะครับเสร็จตอนไหนก็เอาออกมาตอนนั้นนะครับผมอ่ะโอเค รวมไปถึงนี้ด้วยพวกเครื่องใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับจอเอยอะไรเอยตรงนี้ด้วยเอามาดูที่เครื่องแรกครับสามเครื่องสามสไตล์วันนี้กันนะครับผมเครื่องนี้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับได้ ไอ ห้า ครับ ไอ ห้า Gen สิบ ครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ หก Core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ จิก แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Zotac ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อยสิบสอง จิก อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super แปด จิก จาก Gigabyte นั่นเอง Power Supply หกร้อย วัตต์ Aerocool Mainboard เอช ห้าหนึ่งศูนย์ จาก BioStar เคสเป็นของ Viking ไอ ที Sonar เปลี่ยนไฟได้แบบนี้ กดค้างไว้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟดับอย่างนี้ ไฟมีหลายโหมดนะครับสำหรับตัว Viking ตัวนี้นะครับอ่ะโอเคตามนี้ครับจบไปในงบ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ของใหม่หมดประกัน สาม ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองรับประกันร้านให้ หนึ่ง ปี แต่ว่าการ์ดจอตัวนี้ประกันศูนย์เหลือประมาณราวๆสองปีเลยนะครับผมอ่ะโอเคเครื่องต่อมาครับ เครื่องนี้ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูกันว่า สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเราได้อะไรบ้างเบื้องต้นลูกค้าเลือกใช้เคส ไอ ที Sonar Diamond นะครับ ไอ ที Sonar Diamond นะครับผมพัดลมหน้าสามตัวหลังสองตัวเอ้ยหลังหนึ่งตัวล่างสองตัวตามนี้เครื่องนี้งบ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับได้ ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ จิก แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super หก จิก จาก Gigabyte ครับ สองพัดลมครับนะครับ Power Supply หกร้อย วัตต์ Aerocool Mainboard เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก ASRock ครับทุกอย่างใหม่หมดครับสามปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองรับประกันร้านให้สามเดือนประกันศูนย์ติดอยู่ประมาณราวๆหนึ่งปีนั่นเองสำหรับตัวนี้นะจ๊ะน้องๆหนูๆ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเครื่องนี้ เพิ่มไม่ชอบสเปคที่ผมเอามาหยิบยกมาให้ดูในแต่ละวันเนี่ยคุยที่แอดมินปรับเปลี่ยนสเปคตามที่ต้องการได้นะครับเครื่องต่อมาครับ เครื่องนี้ เครื่องนี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไอ ห้า สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ นะครับ สี่ Core แปด thread Turbo สี่จุดสาม จิก แรม สิบหก จิก ดี โฟร์ บัส สามพันสองร้อย เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก จิก หนึ่งหกหกศูนย์ Super หก จิก Power Supply หกร้อย วัตต์นะครับแล้วก็เมมบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก ASRock นั่นเองเคสเป็นของ Tsunami Maca นะครับเปลี่ยนไฟได้นะครับไฟคาดเส้นทั้งระบบตามนี้เลยทุกอย่างใหม่หมดครับประกันสามปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองรับประกันร้านสามเดือนนะครับจบตามนี้เลยนะครับนี่อ่ะการ์ดจอไม่มีคราบเกลือไม่มีสนิมอะไรให้เห็นเลยนะครับตามนี้เลยใครที่ชอบแบบเครื่องสไตล์นี้งบไม่ถึง สองหมื่น ก็แนะนำเครื่องนี้ หมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ่ายให้ดูแล้วในแต่ละวันไม่ชอบสเปคที่ผมพูดไปก็อาจจะปรับเปลี่ยนตามที่ใจลูกค้าต้องการได้นะครับเก็บเงินปลายทางได้รับบัตรเครดิตบริการหลังการขายไม่ทิ้งกันครับผม